จะเล่าให้ฟังเรื่องหัวปลา ด้วยความที่ ถ้าที่บ้านต้มปลาหรืออะไรทั้ง เป็นไหมชอบดูดหัวปลา
อืม
อืมทีนี้ด้วยความที่บ้านบ้านที่บ้านเป็นร้านขายของ คุณแม่ก็ต้มปลาใช่ไหมก็ดูดดูดออกมาให้ลูกค้าเข้าก็เลยวางหัวปลาไว้ในถ้วยลูกค้าคนหนึ่งเดินมาอุ้ยต้มปลาน่ากินจังหยิบหัวปลาแม่มาดูดอย่างเงี้ยดูดต่อแม่แล้วก็อุ้ยอร่อยนะพี่แล้วแม่ก็หัวเราะ <laughs> คือแม่ดูดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมนูนี้กินได้ก็คือต่อเมื่อคบกันแล้วสองปีอย่างน้อยนะคะมีแฟนกล้ากินอย่างนี้เหรออืม <laughs> เนี่ย เห็นไหม มันต้องมีภาพลักษณ์และภาพโพสกันบ้าง กล้าดูดหัวหัวปลาต่อหน้าผู้ชาย
สักสักสองสามปีได้อยู่
<laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ตุ๊ดโหยจะพาคุณผู้ชมทุกคนมากินปลาเผากันนะคะเขาเรียกว่าปลาปลาปลานิลนะคะวันนี้เพราะว่าโอ้ย ทำไมน้องน่าสงสารจังเลยลูกต้องอยู่ในปากตุ๊ดอีกแล้วโอเคเอาออกก่อน หลายคนก็จะเป็นเมนู must have ช่วงลดน้ำหนักนะคะจริงๆเราเห็นอย่างนี้นะคะหนึ่งร้อยสี่กิโลกรัมแต่ปัจจุบันก็หนึ่งร้อยห้าแต่ เคยเคยเคยเข้าคอร์สช่วงน้ำหนักอยู่ช่วงหนึ่งเขาบอกให้กินปลาเผาได้ เพราะแคลมันน้อยแต่ว่าสิ่งที่ห้ามกินคือห้ามกินหัวกับห้ามกินพุงเป็นความรู้นะคะมีความรู้นะคะเข้าคอร์สลดน้ำหนักเป็นเจ็ดหมื่นนะคะไม่ลดเลยนะคะ เทรนเนอร์นักโภชนาการอะไรมีหมดแล้วสิ่งที่ยากกว่าการหาผัวอย่างที่บอกคือการลดน้ำหนักวันนี้ก็เลยช่างเถิดนะคะก็ว่าเราก็คิดว่าเออวันหนึ่งถ้าเราผอมมากเราอาจจะเป็นมะเร็งตายก็ได้สู้เป็นมะเร็งตอนอ้วนแล้วกินของอร่อยดีกว่า อย่าทำตามนะคะโอเคมาวันนี้ก็จะมีน้องๆมินิผักที่ทีมงานของเราจัดไปให้ ซึ่ง นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็นจริงเป็นคนที่ไม่ได้ลดน้ำหนักก็จะกินบ่อยมากเพราะว่าชอบน้ำจิ้มวันนี้มีน้ำจิ้มถั่วซีฟู้ดแล้วก็ แจ่นแจ้นขาดไม่ได้คือสามรสของทีมงานเพราะว่าไม่ใช่ว่าอร่อยนะคะตื่นเต้นจะดูว่าวันนี้จะรสชาติเดิมหรือเปล่า อ่ะ <laughs> ก็คือคิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่า ทำสามสี่ครั้งยังไม่เหมือนเดิมก็คิดว่าจะคิดว่าจะให้ใบเตือนนะคะอะไรเงี้ยว่าตำน้ำพริกรสชาติไม่เหมือนเดิมนี่ค่ะ อ่ะใครที่ไม่ชอบทานปลามี เคยได้ยินมาว่ามีกลุ่มหนึ่งเขาไม่กินปลาก็ ชวนเราไปกินข้าวได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวกินให้ โอ้ยระวังก้างนะคะบอกตัวเองเลยค่ะบอกตัวเอง อ่าเดี๋ยวกินก่อน ขออนุญาตใช้มือนะคะ อึ๊บ อุ้ยก้างเยอะจังเลยวันเนี้ยหรือว่าเราลงตำแหน่ง อืม original basic ก่อนเลยก็ต้องซีฟู้ด เอาแค่นี้ก่อน basic basic นะคะ อืม ตอนอยู่ที่บ้านนอกนะ ที่ร้อยเอ็ด ที่สารคามอะไรเงี้ย สมัยก่อนปลาเผาจะไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ จะเป็นตัวนี้หมดเลยน้ำจิ้มถั่วหรือจะเป็นสามรสหมดเลย เพิ่งได้มากิน ปลาเผามีซีฟู้ดที่กรุงเทพนี่แหละ แต่ตอนนี้ทางนู้นเนี่ยทำเหมือนกันละ เพิ่งรู้ว่า ปลาเผากับซีฟู้ดดี อืม ใส่เส้นหน่อยนะคะ ไปกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มถั่วแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะบางร้านจะหวานมัน บางร้านก็จะอม อมเปรี้ยวเหมือนร้านเนี้ยอมเปรี้ยวก็ชอบเพราะว่าเป็นคน รสจัด อืม จริงๆ อันนี้ของร้านให้มาสองอันนะคะ อันนี้น่าจะหวานหน่อยแต่ไม่เป็นไรชุดเท่าไหร่นั้นเนี่ย
ชุดละสองร้อยหกสิบ
อืม โห สมัยก่อน กินชุดไม่ถึงร้อยเนาะเดี๋ยวนี้สองร้อยแล้วแต่ก็ว่าไม่ได้ผักก็แพงค่ะคุณผู้ชมค่ะ อะไรก็แพง อุ้ยอร่อยนะเนี่ยวันนี้แสดงว่าปลาเขาเนี่ยดี สดอยู่ อืม มันก็ได้ จริงๆ เคยไปกินไอ้นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมี่ยงปลาเผาเดี๋ยวที่เขาใส่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆเท่าแขน
อือหือ
อร่อยมากที่อยุธยาตลาดกลาง ติดใจแต่ว่าที่กรุงเทพเขาไม่ขายเลยอะ แต่เพราะว่าทุนมันสูงมั้ง หรือว่ายังไงไม่รู้ เราจะลอง เอาผักเยอะๆไป ลองใส่ดู น่าจะกลมกล่อม อืม ยัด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  อืม ขนมจีนหน่อย เออไม่หน่อยก็ได้มามามาด้วยกันจะมาก็มามาเลย มาก็มา ทีนี้ไปกับน้ำจิ้ม อ่า ครัวแม่หมิบนะคะนี่ ดูก็รู้ว่าหวานมากนะคะ <laughs> ครัวแม่หมิบวันนี้รู้สึกจะ เหมือนกินราดหน้าค่ะ เหนียวมากแสดงว่าน้ำตาลเยอะโขกสนุกนะคะ อืม เวลากินอะไรพวกนี้พยายามกินคำใหญ่ๆนะคะมันจะจอยนะคุณ ใหญ่ไปไหมวะ อืม
เลิศ
อืม อะไรแบบนี้เนาะ กินได้เรื่อยๆเลยอะ ลองไปค้น Google สิว่า ใครเป็นคนคิดค้นเมี่ยงปลาเผาเนี่ย ลองไปหาให้หน่อย เพราะว่า ปลามันอยู่ในแม่น้ำแล้ว ไอ้คนคิดคนแรกมันไปเด็ดผักมาจากไหนวะ เนาะ แล้วมันไปด้วยกันดีดี แล้ว อีกหนึ่งอันนะครับคุณผู้ชมค่ะ น้ำจิ้มสามรสกับผักชีนี่ ของดีอย่าบอกใคร อืม ซีฟู้ดก็ได้ นี่ ลองใส่ผักชีและสามรสเข้าไป ตำเอง ตำง่ายๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตำง่ายไง มีตำน้ำพริกให้หน่อย ได้เลยน้ำพริกนะคะ ได้เลย ง่ายจริง อืม มันกินได้ไหมวะ
ได้ อืม เบบี้แครอท
อืม เห็นเขาก็กินกัน อืม ก็มันๆดี ถ้าสมมติเรากินกับปลาแซลมอนมันจะอร่อยไหมวะ เนาะ ไม่เคยมีใครกินเมี่ยงปลาแซลมอนเคยไหม
เออเมี่ยงปลาแซลมอนเอาหน่อยสิ
อืม เออว่ะ
เอาแบบ grill ด้วย
อือหือ ถ้าสมมติว่า เราปลาเออไม่เคยเนาะปลาแซลมอนเราไม่เคยกินกับผักเลยอะ ต้องลอง อืม
แบบนี้แบบ grill แล้วก็แบบสดเลย
แบบพ่นไฟ อืมน่าสนใจ อืม คนไม่กินเผ็ดก็ ต้องตำน้ำจิ้มเองนะคะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ร้านเมี่ยงเขาจะตำน้ำจิ้มรสจัด แต่น้ำจิ้มก็ตำไม่ยากค่ะ ใส่เครื่องปั่นก็ได้ ใครขี้เกียจตำ ซื้อโถปั่น ใส่ไม่ยากค่ะ กระเทียม รากผักชี พริก แค่นี้ค่ะ น้ำตาลปึก มะนาว น้ำปลา ใครเหม็นน้ำปลาก็ใส่เกลือแล้วเติมน้ำอุ่น แค่นี้เองค่ะ น้ำจิ้มมันไม่ยาก แรกๆคนเราเป็นคนไม่คนไม่ทำครัว เลยคิดว่าทุกอย่างมันยาก แต่ต้องลองทำนะคะ มันไม่ยากเลย อืม อืม จริงๆเป็นคนที่ชอบชำแหละหัวปลามากเลยนะ
อร่อยเจ๊
แต่ว่าแต่ว่าออกกล้องคงไม่ดีหรอก
ได้สิเจ๊
จริงๆหัวปลาเนี่ยนะ เชื่อไหมว่า คนชอบอะชอบชอบ <sighs> อืม มันๆนะ จะเล่าให้ฟังเรื่องหัวปลา ด้วยความที่ถ้าที่บ้านต้มปลาหรืออะไรช่าง เป็นไหมชอบดูดหัวปลาอืม
อืม ที่สุด
ทีนี้ด้วยความที่บ้าน บ้านที่บ้าน เป็นร้านขายของ คุณแม่ก็ต้มปลาใช่ไหม อืม ก็ดูดดูดออกมาให้ลูกค้าเข้า ก็เลยวางหัวปลาไว้ในถ้วย ลูกค้าคนหนึ่งเดินมา อุ๊ย ต้มปลาน่ากินจังหยิบหัวปลาแม่มาดูด อย่างเงี้ย ดูดต่อแม่
จริงเหรอ
แล้วก็ อุ๊ย อร่อยนะพี่ แล้วแม่ก็หัวเราะ <laughs> คือแม่ดูดไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ หัวปลาเนี่ยใครเห็นดูด จับดูด พลาดไม่ได้ อืม
<laughs> ฟันสองแสนนะคะเจ๊
เราจะสลับฟันแครอทอันเดียวนะ อืม
ตอนนี้สิบเอ็ดนาทีแล้วนะ
อืม
พอดี
เร็วอยู่ ว้าว คอมบิเนชันดิ อืม
เออเลิศมิกน้ำจิ้มเนาะ
อืม ต้องหวานหน่อย ต้องถั่วตัดถึงหน่อย น้ำตาลหน่อย ต้องอมหวานหน่อยเนาะ เพราะอันนี้เปรี้ยวแล้ว เขาทำมาเปรี้ยวกับเปรี้ยว มันเลยไม่มัน อันนี้เขาต้องไม่ห่วงถั่วหน่อย แต่ก็อย่างที่บอกอาจจะคอร์สสูงขึ้นก็ได้ หืม แล้วถ้าจะกินเมี่ยงแนะนำให้ไปซื้อผักเพิ่ม ผักเยอะๆอร่อยค่ะ อืม
ท้องร้อง ทีมงานท้องร้อง
คนจะ อยากกินเพราะคนมันเคยกินอะเนาะ มันคิดรสชาติออก แต่ทีมงานดิฉัน แผนสูงค่ะ มันสั่งปลามาเว้ยแล้วมันเอามือคำร้ายปลาแล้วแบบว่าเจ๊คะปลาตัวแรกไม่สวยจริงๆมันสั่งมากินหนูเลยสั่งตัวใหม่มามันทำร้ายปลาให้หน้ายับเยินนะเข้าใจไหม ให้ออกกล้องไม่ได้มันก็เลยสั่งตัวนี้มา มันร้ายกาจ แผนมันสูง
ใครคนคิดวะ
อืม ปกติคนคนหนึ่งเขากินปลาตัวหนึ่งหมดไหมหมดแหละเนาะ
หมด
อ๋อนี่เขาใส่สมุนไพรที่ท้องมาด้วย อืมหอม อืม เนื้อเยอะมากเลย อืม มา อืม มันเหมือนได้เล่นไปด้วยเนาะมันก็เลยสนุกมั้ง พวกกินผักเยอะๆอะไรเงี้ย มันได้เล่นขายของอ่ะ
เออมันเล่นขายของหยิบนั่นหยิบนี่
อืม ใช่ มันก็เลยสนุกสนาน
ตักนั่นตักนี่ใส่
ใช่ไหม มันเป็นอาหารที่แบบ จอยอะแล้วกินกับเพื่อนยิ่งสนุก ของพวกนี้ห้ามซื้อเยอะนะต้องแบบนี้นิดหน่อยแล้วแย่งกันกินอร่อย อืม
ทั่วไปถ้ากินกับเพื่อนก็เพื่อนก็จะแย่งตรงท้องก่อนเลย ตีมันเอามือตีมัน
อืม อืม อันนี้ เหมือนท้องเขาแบบ ใส่สมุนไพรมาด้วย อืม
ดูซี่
อืม นักโภชนาการร้องไห้ค่ะ อันนี้ กินไปเถอะ ตามภาษาคนมีความรู้คือเดี๋ยวออกกำลังกายเอาหนุน
แต่เราออกไหม
อืม อืม ตรงท้องนี่คือแบบ ต้องลุยจริงๆอืม จอยเนาะ เราจะถ่ายปลาเผาแปดสิบคลิปเลยนะครับคุณผู้ชมค่ะ <laughs>
<laughs> วันละตัวสองตัว
อืม จริงๆเรื่องปลาบางคนก็ชอบปลาทับทิม บางคนก็ชอบปลาเนี้ยอันนี้แต่นี่ส่วนตัวชอบปลานิลค่ะเพราะมันมันกว่า และราคาถูกด้วย แต่จะคาวนิดๆจะมีกลิ่นปลาแต่ทับทิมจะไม่ค่อยมีกลิ่นคาวค่ะ ใครรับกลิ่นคาวได้ก็ลองปลานิลดูเนาะ แต่ตอนนั้นน่ะไปต่างจังหวัดเจอเก้าสิบเก้าบาทเองชุดหนึ่ง
อืมทำไมต่างจังหวัดขายถูกถูก
อืม เขาจับเองมั้ง น่าจะเป็นปลาเลี้ยง แต่วันนั้นเจอสุขุมวิทก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แถวตลาดสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด
ไหนลองให้เจ๊ตักช้าๆนิดนึง
อะไรนะ
ขอช้อนตัก
หมดแล้ว
หมดเลย ขอช้าไปนะ
อ๋อ
จริง
อืม ก็จะมีพวกสมุนไพรต่างๆนานานะคะทีนี้ เทปนี้สั้นเนาะเรากินไววะ หมดเร็วมาก ก็ปลามันตัวเล็กก็
กินให้มันเกลี้ยงมาก
อืม นี่พยายามกินให้สวยงามเนาะ วันนี้เขาส่งเสียงร้องมาแทนไม่เห่านะคะ จะจบคลิปอยู่แล้วแหม จ้องจอยให้ได้อะ ฟีเจอริง ท้องปลานี่มันอร่อยเนาะ วิธีถ้าเป็นปลาช่อนจะมีไส้ตับไตไส้พุงเนาะ
อืม
น่าอร่อย
เจ๊เอาหน่อยหัวปลานะเอาหน่อย
หืม
เอาสักหน่อย
หัวปลาเหรอ
อืม how to how to
อืม โอ้ยนี่เดี๋ยว นี่นี่ นี่ไง อืม มันอร่อยนะเนี่ย มันมันมากนะคะท้องปลา
เมนูนี้ไปกินกับผู้ชายได้ไหม
อืม เมนูนี้กินได้ก็คือต่อเมื่อคบกันแล้วสองปีอย่างน้อยนะคะ มีแฟนกล้ากินอย่างนี้เหรอ อืม <laughs> เนี่ย เห็นไหม มันต้องมีภาพลักษณ์และภาพพจน์กันบ้าง กล้าดูดหัวหัวปลาต่อหน้าผู้ชาย
สักสักสองสามปีได้อยู่
<laughs> อืม เนี่ยทีนี้หัวก็จะมีเนื้ออีก อืม อุ้ยเนื้อเยอะเลยอ่ะ เนี่ย อืม มันจะเหมือนการฆาตกรรมไหมวะ ทำมันเละ ทำไมช่องอื่นเขากินดูสวยอะ ช่างเขา
เรากินจริงจัง
อืม
เรากินเอาอิ่ม
คนอื่นอาจจะกินเอาคอนเทนต์นะคะ เรากินเป็นมื้อหลัก
เน้นอิ่ม
นี่สิ่งที่คาดไม่ได้ พลาดไม่ได้ แก้มนะคะ แก้มน้องปลา ต้องหาให้เจอนะ นี่เป็นส่วนที่จุยซี่ที่สุดสองสองข้าง รักใครให้ยื่นแก้มให้นะคะ อืม ต่อมาคือ ลูกกระตาปลา <laughs> ปกติไม่ให้ใครนะ ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่มีใครได้เลย กินเอง มันๆ อืม เนี่ย รอบตาปลามันจะมีมันๆอย่างนี้อยู่ค่ะคุณผู้ชม ฟิลมันหมูแต่แบบ จะ อะไรลื่นกว่า <laughs> ภาษาไทยคืออะไรวะ <laughs> จะลื่นๆกว่า เออ อะไรอย่างเงี้ย จะลื่นๆกว่า อืม คิดว่าน้องน่าจะไปปล่อยมาได้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอเค ลองหามากินดู เดี๋ยววันหลังเราจะมากินอะไร เดี๋ยวจะมาบอกคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ หรือว่าใครมีเมนูแนะนำแบบว่า เอามานั่งกินกันเมาส์กัน จริงๆอยากกินส้มตำนะ แต่ว่าพี่ๆก็กินกันเยอะมากแล้ว เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเรารอสัก โอกาสสวบเหมาะก่อนเราค่อยมากินส้มตำกัน คิดว่าจะตำกันเอง อืม แต่ว่าก็กลัวถ่ายไม่ได้อะค่ะ ก็เลยคิดว่า <laughs> เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอก่อน วันใดที่เรารู้สึกว่าฝันดีวันนั้นเราจะตำส้มตำกินเองกัน ส่วนวันนี้ยังฝันร้ายอยู่นะคะ ก็ต้องลาไปก่อน <laughs> พบกันได้ใหม่เทปหน้า ตุ๊ดโหยวันนี้สวัสดีค่ะ